สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมพี่โตจะมาอัปเดตราคา ของยาฆ่าหญ้าที่พี่โตเพิ่งไปซื้อมานะครับผมเรามาเริ่มกันที่ยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้กึ่งดูดซึมกลูโฟซิเนตขนาด 4 ลิตร ราคา 650 บาท ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตขนาด 5 ลิตร ราคา 950 บาท ยาดูดซึมไกลโฟเซต ขนาด 4 ลิตร ราคา 560 บาท ยาคุมหญ้า ไดยูรอน ชนิดผงขนาด 1 กิโลกรัม ราคา 260 บาท ยาฆ่าหญ้าประเภทใบกว้าง หรือว่า 2,4-D ขนาด 1 ลิตร ราคา 220 บาทนะครับผม ยาฆ่าหญ้า อะมิทีน ชนิดผง ขนาด 1 กิโลกรัม ราคา 270 บาท ยาคุมหญ้า ซูมิโซยาตาพระอาทิตย์ ขนาด 50 กรัม ราคา 340 บาท ยาคุมอาราคอ 1 ลิตร ราคา 200 บาท ยาคุมอะซีโทคอ 1 ลิตร ราคา 220 บาท ยาจับใบขนาด 5 ลิตร ราคา 90 บาทนะครับผมก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเพื่อจะเป็นแนวทางว่าถ้าใครต้องการที่จะซื้อยาฆ่าหญ้าในขณะนี้นะครับผมก็ราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะถูกหรือแพงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับร้านค้าที่เราไปซื้อนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ